สวัสดีครับ Reading Comprehension ฉบับประชาชนนะครับ วันนี้เราจะไปลองอัปเดตสถานการณ์ในพม่ากันนะครับ ว่าการประท้วงของประชาชนนี่ถึงไหนกันแล้วนะครับ เมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่หนึ่งเรื่องครับ ก็เป็นการประท้วงในรูปแบบใหม่นะครับ ที่ประชาชนพม่าเขา ทดลองทำกันนะครับ เขาเรียก วิธีการนี้ว่าเป็น silent strike นะครับ หรือว่าประท้วงเงียบนะครับ สำหรับข่าวที่เอามาคุยกันวันนี้เนี่ยผมไป ดึงมาจากไทย พี บี เอส World นะครับ ซึ่งเข้าใจว่าเนื้อข่าวเนี่ยน่าจะเป็นของรอยเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมอ่านของรอยเตอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ วันนี้ลองไปค้นดู เออไม่ไม่พบเนื้อข่าวนั้นแล้วนะครับ แต่ว่ามาพบเนื้อข่าวเดียวกันเนี่ยอยู่ในอยู่ในเว็บไซต์ของไทย พี บี เอส World นะครับ ก็เลยขออนุญาตดึงมา คุยกันวันนี้นะครับ อ ลองดูกันตรงพาดหัวนะครับ เขาบอกว่า Myanmar set for silent strike after a victim claims a youngest victim นะครับ อบอกว่า หัวหัวครับพาดหัวข่าวบอกว่า พม่านะครับเตรียมพร้อมที่จะทำการประท้วงเงียบนะครับ silent strike นะครับ หลังจากที่ความรุนแรงนะครับได้ฆ่าชีวิตของเหยื่อที่อายุน้อยที่สุดไปนะครับ คำว่า claim เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินว่าแปลว่าการกล่าวอ้างอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ claim คือ claim จริงๆมันมีความหมายหนึ่งคือเหมือนกับ ยึดมาเป็นของตัวเองอะนะครับ ในที่นี้ก็ถ้าให้ถ้าพูดให้เข้ากับเนื้อความของประโยคก็คือเป็นการฆ่าชีวิต เป็นการเอาชีวิตหรือว่าฆ่าชีวิตไปอย่างนี้นะครับ ลองดูเนื้อข่าวกันเลยนะครับ ผมตัดมาบางย่อหน้าเท่านั้นเองนะครับ ย่อหน้าแรกที่ตัดมาก็พูดว่า Myanmar activists plan verb นะครับ plan more anti-coup protests on Wednesday, including a silent strike with the many businesses due to close and calls for people to stay home a day after a seven-year-old girl uh, was killed. อันนี้ verb นะครับ เป็น uh, verb to be บวก verb ช่อง สาม ก็เป็น passive voice นะครับ uh, after a seven-year-old girl was killed in her home when อันนี้แปลว่าเดี๋ยวจะมีประโยคตามมานะครับ when security forces opened fire อันนี้ verb นะครับ open fire uh, during crackdown in Mandalay นะครับ อันนี้เป็นประโยคเดียวเลยนะครับ ก็เป็นประโยคยาวๆประโยคเดียวเลยนะครับ ลองถอดความกันดูนะครับ นักเคลื่อนไหวนะครับ นักกิจกรรมของพม่านะครับ ก็ได้วางแผนว่า จะ ทำการประท้วงนะครับ เพื่อต่อต้านการรัฐประหารเนี่ยมากขึ้นนะครับ ใน ในวันศุกร์นะครับ รวมไปถึงการทำสิ่งที่เรียกว่า silent strike นะครับ ซึ่ง silent strike เนี่ยจะมี ใครเข้าร่วมบ้างนะครับ ก็จะมีเนี่ยธุรกิจหลาย แห่งนะครับที่ เตรียมที่จะปิดนะครับ คำว่า due ตัวนี้ due ตัวนี้เราใช้เป็นภาษาไทยด้วยนะ เช่น งานนี้ due จะส่งลูกค้าเท่าไหร่เมื่อไหร่เงี้ยนะครับ due หมายถึงถึงกำหนดส่งเงี้ยนะครับ แต่ในที่นี้ก็หมายถึงว่า มีธุรกิจหลายแห่งนะครับที่กำหนดว่าจะปิดนะครับ แล้วก็มีการเรียกร้องให้ประชาชนเนี่ยอยู่บ้านนะครับ ซึ่ง เหตุการณ์นี้เนี่ยก็คือวันพุธนี่หมายถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ ยี่สิบสี่ เนี่ย เป็นหนึ่งวันหลังจากที่ มีเด็กผู้หญิงอายุ เจ็ด ปีเนี่ยนะครับ ถูกฆ่า ในบ้านของของเด็กเองเลยนะครับ เอ่อ เมื่อตัวกองกำลัง รักษาความสงบเนี่ยนะครับ ก็เปิดฉาก ยิงนะครับ ในระหว่างการสลายการชุมนุมนะครับ crackdown ในเมืองมันเดเลนะครับ ก็ เหตุการณ์ยิงเด็กผู้หญิงอายุ เจ็ด ขวบตายเนี่ยก็เกิดวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เขาก็เลยวางแผนกันว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือวันอังคาร เอ่อ โทษวัน พุธเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็ เขาจะประท้วงกันด้วยด้วย silent strike นะครับ ดูย่อหน้าถัดไปนะครับ soldiers shot นี่ยิง เป็น verb นะครับ shot at her father but hit the girl who was sitting อันนี้ verb นะครับ on his lap inside their home her sister told the Myanmar Now media outlet ครับ อ่า นี่ดูประโยคหนึ่งก่อนนะครับ ทหารเนี่ยก็ยิงไปที่พ่อของเด็กผู้หญิงนะครับ แต่ว่า พลาดไปยิงโดนเด็กผู้หญิงนะครับ ซึ่งกำลังนั่งอยู่บนตักของพ่อเขาภายในบ้านเลยนะครับ ภายในบ้านเลยนะ เอ่อ อันนี้พี่สาวของเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิตเนี่ย กล่าวกับ เมียนมา Now อันนี้เป็นชื่อของสื่อนะครับ เมียนมา Now เป็น มีเดียนะครับ เป็นสื่อนะครับ อันนี้ก็กล่าวกับผู้สื่อข่าวของของเมียนมา Now มานะครับ ประโยคถัดไปนะครับ Uh, two men were also killed อันนี้ก็เป็น verb นะครับ verb to be บวก verb ช่อง สาม ก็เป็น passive voice นะครับ Two men were also killed in the district, it said อันนี้ก็เป็น verb นะครับอ่ะเขาบอกว่าก็มีผู้ชายอีกสองคนนะครับ ก็ถูกฆ่าเหมือนกันนะครับ ถูกยิงตายเหมือนกันในเมืองเดียวกันนะครับ It said it ในที่นี้ก็คือเนี่ยนะครับ Myanmar Now เนี่ยแหละนะครับ ก็สื่อ Myanmar Now ก็กล่าวว่าเนี่ยมีคนอีกสองคนก็ถูกยิงตายเหมือนกันนะครับ ย่อหน้าถัดไปครับ In what has now often become a deadly game of cat and mouse นะครับ อ่า verb จะอยู่นี่นะครับ has become นะครับ อันนี้เป็น perfect tense นะครับ เป็น verb to have บวก verb ช่อง สาม นะครับ uh, in what has now often become a deadly game of cat and mouse with security forces uh, during street protests, pro-democracy activists switch verb นะครับ tactics and plan อันนี้เป็น verb อีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้ประธานร่วมกัน and plan to hold a silent strike on Wednesday นะครับ อ่าอันนี้เป็นหนึ่งประโยคเลยนะครับ เขาบอกว่าในสถานการณ์นะครับที่ตอนนี้มันกลายเป็นนะครับ has become คือกลายเป็นนะครับ แบบบ่อยๆด้วยนะ คือตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ส่วนใหญ่นะครับ กลายเป็น deadly game ก็เป็นเกมที่ถึงชีวิตเลยนะ เป็นเกมอะไรครับ ก็เป็นแมเป็นเกมแมวไล่จับหนูครับ cat and mouse นะครับ แต่เป็นเกมที่ถึงตายเลยนะ เจ้าหน้าที่ออกไล่ล่าประชาชนนะครับ แล้วก็ยิงนะครับ ก็เป็นการเล่นเนี่ยแมวไล่จับหนูกับทางกองกำลังรักษาความสงบเนี่ยนะครับ กองกำลังรักษาความมั่นคงนะครับในระหว่างการประท้วงบนถนนนะครับทางนักเคลื่อนไหวนะครับที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะครับนักเคลื่อนไหวที่เป็นฝ่าย pro democracy ก็คือเป็นนักเคลื่อนไหวที่เป็นฝ่ายนิยมประชาธิปไตยเนี่ยก็ได้เปลี่ยน tactics นะครับ ก็ได้เปลี่ยนแผนการนะครับ แล้วก็ได้วางแผนว่าจะทำสิ่งที่เรียกว่า silent strike นะครับ คือการประท้วงเงียบในวันพุธนะครับ ก็คือวันพุธคือเมื่อวานวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ย่อหน้าถัดไปนะครับ บอกว่าอันนี้เป็นในเครื่องหมายคำพูดนะครับ no going out นะครับ no shops, no working, all shut down just for one day นะครับ Nobel Ong, an illustrator and activist, told Reuters นะครับอ่าเขาเขาบอกว่าก็จะไม่มีการออกจากบ้านนะครับ ไม่มีการไปซื้อของที่ร้านค้านะครับ ไม่มีการทำงานนะครับ shutdown ทุกอย่างนะครับ ปิดทุกอย่างเอ่อหนึ่งวันนะ แค่หนึ่งวันเองนะครับเอ่อคนที่พูดคือโนเบลอองครับ เป็น illustrator ก็คือเป็น ต้องเรียกว่าเป็นคล้ายๆเป็นนักวาดการ์ตูนนะครับ แล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวนะครับ ก็โนเบลอองก็กล่าวกับรอยเตอร์นะครับ คำว่า illustrate เนี่ย จริงๆมันมันมีความหมายเฉพาะเลยนะครับ illustrate เนี่ยหมายถึงการวาดภาพเพื่ออธิบายความเนี่ยนะครับ เป็นการอธิบายด้วยรูปภาพนะครับ เพราะฉะนั้น illustrator นี่ก็จะคล้ายๆกับว่าเป็น เป็นคนวาดภาพประกอบหรือคนวาดการ์ตูนอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าประโยคถัดไปนะครับ uh, social media posts and media uh, indicated นี่ verb นะครับ indicated a range of businesses from ride hailers to pharmacy plan to close อ่า indicate นี่คล้ายๆคำว่า say อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีตัว that ล่องหนอยู่นะครับ ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นพอมี that ปุ๊บ มันก็จะมีประโยคตามมาใช่ไหมครับอ่า verb ของประโยคที่สองที่หลังที่ that เป็นตัวต้นประโยคเนี่ยก็คือ อ่า that เป็นตัวเชื่อมประโยคเนี่ยก็คือคำว่า plan นะครับอลองดูนะครับความหมายคืออะไรนะครับทั้งโพสต์ของโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็ตัวสื่อเองเนี่ยก็ชี้ว่านะครับมีธุรกิจนะครับที่ครอบคลุมนะครับ range นี่หมายถึงช่วงนะครับ มีธุรกิจนะครับหลากหลายประเภทนะครับ ไล่ตั้งแต่ ride hailer ตัวนี้เข้าใจว่าก็จะเป็นพวกเหมือน delivery ครับ พวก Grab อะไรพวกนี้นะครับ ride hailer นะครับ hail มันแปลว่าร้องเรียกอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น ride hailer นี่ก็คล้ายๆกับว่าเป็นเป็น Grab เป็นอะไรที่เราโทรเรียกให้เขาส่งของส่งอาหารให้เราเงี้ยนะครับ ก็เนี่ยครับธุรกิจที่จะเข้าร่วมการประท้วงเนี่ยก็ไล่ตั้งแต่พวก Grab ทั้งหลายนะครับ จนถึงร้านขายยาเลยนะครับ ก็พวกนี้ก็วางแผนว่าจะปิดกิจการกันนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็เนื้อข่าวที่เอามาให้ดูมีเท่านี้นะครับ ที่เหลือนี่จะเอารูปให้ดูครับอ่าอย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเด็กผู้หญิงเจ็ดขวบครับ ที่บอกว่านั่งอยู่ในบ้านตัวเองแท้ๆนะครับ นั่งอยู่กับพ่อตัวเองเนี่ยแต่พ่อเนี่ยเป็นเป้านะครับ แต่ว่าทหารยิงมากับโดนเด็กคนนี้ตายตายแทนนะครับ ก็เลยเป็นเหตุว่าวันที่ ยี่สิบสี่ วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มีนาก็คือเมื่อวานนะก็เลยมีการประท้วงด้วยการหยุดทุกอย่างอยู่บ้านปิดหมดนะครับ ปิดบ้านปิดร้านค้าหมดนะครับ อย่างนี้ก็ผมไปดึงมาจาก Myanmar Now นะครับ ไปดึงมาจาก Twitter ของ Myanmar Now นะครับ ก็เนี่ยครับก็เป็นบรรดาพวกกิจการที่เขาร่วมกิจกรรม Silent Strike กันด้วยนะครับอย่างนี้นี่ก็จะเป็นเหมือนร้านบ้านเรามีเซเว่นบ้านเขาก็มีอันนี้นะครับ มี City Mart นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกขนส่งทั้งหลายเงี้ยนะครับ Grab เงี้ยนะครับ ก็จะก็จะปิดด้วยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศในเมืองครับที่พอเขาทำ silent strike กันก็คือเมืองก็จะร้างไปหมดเลยนะครับ ไม่มีผู้คนนะครับ อันนี้เป็นภาพมาจากทวายนะครับ คือเขาทำกันทั้งประเทศนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ผมเอามาจาก Twitter ของนักข่าวรอยเตอร์นะครับ คุณแมทธิวนะครับ มีประโยคน่าสนใจครับที่เขาพูดนะครับประโยคน่าสนใจคือตรงนี้ครับไอการทำ silent strike ของเขาเนี่ยนะครับ ก็เป็น another way people are showing opposition without getting shot นะครับ ก็คือการทำ silent strike เนี่ยก็เป็นทางหนึ่งที่ประชาชนเขาแสดงการคัดค้านต่อต้านนะครับ โดยไม่ต้องถูกยิงนะครับ ออกมาเต็มถนนนี่ก็ทหารก็ไล่ยิงนะครับ ก็ปิดเมืองมันซะเลยนะครับ เก็บตัวอยู่บ้านประท้วงแบบนี้นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องถูกยิงนะครับ นี่ก็ภาพก็เห็นว่าเมืองไม่มีผู้คนเลยนะครับ ก็ร้างไปเลยนะครับอันนี้ให้ดูรูปบรรยากาศนะครับ ก็ร้างไปหมดนะครับ แล้วก็มีอีกสอง Account ใน Twitter นะครับ ที่ผมที่ที่เขาก็เผยแพร่ข่าวนี้เหมือนกันนะครับ อย่างกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มเคลื่อนไหวที่เรียกตัวเองว่า ซี อาร์ พี เอช นะครับ อันนี้ประโยคที่น่าสนใจที่เขาเขียนก็เขียนไว้ตรงนี้ครับ เขาบอกว่า people are the true rulers people are the true power นะครับ ก็คือประชาชนคือผู้ปกครองที่แท้จริงนะครับ ประชาชนคืออำนาจที่แท้จริงนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเปิดให้เขา Twitter เพื่อเคลื่อนไหวก็คืออันนี้นะครับ Civil Disobedience Movement นะครับ ก็คือการทำอารยะขัดขืนนะครับ ประโยคที่เขาพูดน่าสนใจคืออันนี้ครับ We are ungovernable without our consent นะครับ เราจะไม่ถูกปกครองโดยที่ปราศจากความยินยอมของเรานะครับคำว่า govern ตัวนี้มันก็คือคำเดียวกับ government ที่แปลว่ารัฐบาลนั่นแหละนะครับ govern ก็หมายถึงปกครองดูแลอะไรแบบนี้นะครับ governable ก็คือสามารถปกครองได้นะครับ พอใส่ un เข้าไปก็เป็นไม่สามารถปกครองได้นะครับ ก็คือเราจะไม่ยอมอยู่ภายใต้การปกครองอ่ะถ้าปราศจากความยินยอมของเรานะครับ consent ก็หมายถึงเห็นด้วยหรือยินยอมนี้นะครับ ก็อันนี้ก็อัปเดตความเคลื่อนไหวเมื่อวานนะครับ ก็เป็นความเคลื่อนไหวในพม่าที่เรียกว่า silent strike นะครับคือการประท้วงเงียบนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะคุยกันเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจตอนอื่นๆก็ลองคลิกไปดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ